สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ มื้อนี้เช้าวันที่ 2 เนาะค่ะ พฤษภาคม 2567 แล้วเนาะ วานนี้แม่เพ็ญขอโทษที่บ่ได้ลงคลิปให้ เพราะว่าแม่เพ็ญบ่สบายท้องร่วงเนาะค่ะ ทั้งอ้วกทั้งท้องร่วงค่ะ บ่ฮู้ว่าเป็นนำหยัง แต่ว่าไปหาหมอ หมอว่าเป็นนำอาหารเป็นพิษเนาะค่ะ เพราะว่าอากาศร้อน แม่เพ็ญไปกิน รู้สึกว่าไปกินยำยำเนาะ กินยำกุ้งกับปูม้าจั่งซี้ล่ะเนาะ ก็เลยท้องเสียค่ะ บ่ได้นอนเบิดคืนเนาะ ก็เลยตื่นเช้ามาก็เพลีย ก็เลยเฮ็ดงานบ่ค่อยนั่นบ่ได้เนาะ มันเพลีย มันแบบว่าลุกเมื่อยแฮงซี้นะเนาะ ก็บ่ถึงขั้นว่าสิโคม่า <laughs> แต่ว่ามันการเป็นถอกท้องกับอ้วกนี่มันเมื่อยอีหลีเนาะค่ะ FC เอา เว้าหลายยายห่างค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญจะมาพา FC เบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะ แล้วก็ไปต่อที่ฮานอย แล้วก็ไปต่อของลาวพัฒนา วันนี้มีสามแนวทางมาฝาก FC ทางช่องเด้อค่ะ มีหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ มีอาจารย์ใดแด่ เซียนใดแด่ อยู่ในนี่แหละค่ะ FC แต่ว่าของพี่ประหัสเซียนเชียงใหม่ เซียนโคราช เซียนอุดร อาจจะมาช้าเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มื้อเลขออก พี่ประหัสเพิ่นไปตามเลขแนวทางรัฐบาลไทยให้กับ FC ของเพิ่นก่อนจั่งซี้นะเนาะ เพิ่นก็เลยยังบ่ได้มาเขียนให้แม่เพ็ญ แล้วก็บ่ได้มาเบิ่งลายอิหยังเขียนออกให้แม่เพ็ญจั่งซี้นะเนาะ มื้อนี้ของสุดใจพารวยก็ยังบ่ได้ ของปู่ 40 ก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เนาะ แต่ว่าอยู่ในนี้นะ มีของอาจารย์ไสว ตาปากน้ำโพ แม่ลิ้ว อาจารย์ต้อยนำโชค แล้วก็รัฐบาลไทยของหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็เลขมีที่มาเนาะ อยู่ในนี้เนาะ คลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเข้ามาให้กำลังใจด้วยเด้อเนาะ เอามาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยกันก่อนค่ะ ตัวเลขของรัฐบาลไทยเนาะ แม่เพ็ญได้ลงให้ไปแล้ว แต่ว่าแม่เพ็ญจะมาย้ำให้อีกเนาะในคลิปนี้ค่ะ เพื่อว่า FC ทางช่องมีตัวดีตัวเด็ดอยู่ในใจแล้ว มาเบิ่งว่าถูกใจตัวใดอยู่ในนี้ก็ให้เอาไปหยิบไปซื้อกันไว้เนาะค่ะ เอานี่ค่ะ มาเบิ่งรัฐบาลไทยของเลขล็อกเสรี หรือว่าอาจารย์เสรี งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 0 เนาะ 1 กับ 0 จับคู่ให้ชุดเต็มก็มี 14 15 18 04 05 08 03 09 เน้นโค้งสุดท้ายก็คือ 05 และ 09 ที่แม่เพ็ญวงกลมให้เด้อเนาะ นี่ค่ะ เน้นโค้งสุดท้ายเนาะ 05 และ 09 เด้อค่ะเนาะ เลขล็อกเสรี รัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 ของอาจารย์เสรีเนาะ ได้แล้วมาต่อเบิ่งของอาจารย์ต้อยนำโชค อาจารย์ต้อยนำโชคให้มารัฐบาลไทยงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 เลขวิ่งเงินล้านเนาะ วิ่งรูดบนล่าง งวดนี้เป็นงวดแรกที่เพิ่นให้มาค่ะ จับคู่ให้ 3 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 2 เนาะ จับคู่ให้สองคู่เน้นๆ ก็คือ 62 26 แล้วก็ 63 36 ค่ะ เน้นที่ 63 36 เม็ดเดียวเนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชค เลขวิ่งเพิ่นเน้นไปที่ 3 เด้อค่ะเนาะ นี่ค่ะ เอา ได้รัฐบาลไทยของเลขล็อกเสรีและอาจารย์ต้อยนำโชคแล้วก็ไปต่อกันค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มีหลายแนวทางก็ได้อาจจะไปไวกันแน่เด้อเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอไปพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์มื้อนี้เพิ่นคัดมาให้เน้นๆ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะบอกค่ะ เพิ่นให้มาชุดเต็ม ชุดเต็มเนาะค่ะ ก็จะมีรัฐบาลไทยบนวิ่ง 9 จับคู่ให้ 196 แล้วก็สองตัว 96 แล้วก็ 19 เนาะ เพิ่นให้มา แต่มื้อนี้เพิ่นเน้นให้มาบน ให้มา 019 นี่ค่ะ แม่เพ็ญจะเขียนเป็นปากกาสีแดงให้เนาะ 019 เพิ่นเขียนมามื้อนี้เนาะ ชุดเดียวชุดคัดเน้นๆ แล้วเนาะ เพิ่นว่าสองตัวก็จะเน้นไปที่ 19 ค่ะ FC ที่แรกเพิ่นเน้น 96 เนาะ ก็บ่หลายคู่ FC ก็เบิ่งเอา พิจารณาเอาเนาะ เน้นที่ 19 เด้อค่ะ บนโค้งสุดท้ายของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เนาะ นี่ค่ะ ส่วนสามตัวก็จะเป็น 019 ส่วนเลขวิ่งล่างเนาะค่ะ 9 เม็ดเดียวค่ะ โค้งสุดท้ายอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เน้นมาที่ 09 เม็ดเดียวเลยเนาะค่ะ งวดนี้อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เน้นที่ 09 เม็ดเดียวค่ะ FC คันเลขบ่หลายคู่ก็อย่าลืมเอาขึ้นบนลงล่างแน่เด้อเนาะ เพราะว่ามันก็บ่แน่เนาะ ตัวเลขเนาะ มีขึ้นมีลงค่ะ ได้ของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์แล้ว ส่วนของตาปากน้ำโพค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะ อันนี้จะเป็นชุดเก่าชุดเต็มที่ตาให้มาค่ะ ก็คือวิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 8 จับคู่ 154 584 สองตัวบนล่างก็มี 51 81 54 และ 84 คัดสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือเน้นที่ 584 54 และ 84 เด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ ของตาปากน้ำโพและอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะ รัฐบาลไทย แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ นะคะ มาต่อที่ เดี๋ยวแม่เพ็ญเอาอันนี้ให้เบิ่งก่อนเนาะ อยู่ไสเนาะ เลขมีที่มาของแม่เพ็ญเนาะ เอาเลขมีที่มาของแม่เพ็ญให้เบิ่งก่อนจ้ะ นะคะ FC เลขมีที่มาวันนี้ได้มาค่ะ FC เล่นได้ทั้งฮานอย ลาวพัฒนา ไทยเนาะ รัฐบาลไทยเล่นได้ทั้งสามแนวทางค่ะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญได้มา 157 เม็ดเดียวนะคะ เลขมีที่มา 157 เม็ดเดียว ส่วน 432 แม่เพ็ญเอามาจากเลขที่บ้านของแม่เพ็ญเองค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นงูเข้าบ้านแม่เพ็ญเนาะ เลขก็ไปออกที่ 43 ลาวไปแล้ว แต่มื้อนี้แม่เพ็ญมันคิดว่ามันน่าจะมา 32 เนาะ แม่เพ็ญคิดเองได้นี่ แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้ซื้อดอกค่ะ FC แม่เพ็ญกะช่วงนี้แม่เพ็ญว่าจะงดบ่ซื้อเลขก่อนเนาะ เพราะว่ารายใช้รายจ่ายในครอบครัวมันหลายค่ะ นี่ค่ะ แล้วกะเนาะ เอามาตัดเล่นก็จะได้ 15 17 57 11 43 42 32 เนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวแด่เนาะ เพราะว่ามีทั้งฮานอย มีทั้งไทย มีทั้งลาวค่ะ ขอโทษเด้อ FC เบิ่งให้จบค่ะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยเนาะ ของเลขมีที่มา ของแม่เพ็ญเองเนาะ ได้มา 157 เม็ดเดียวเนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญมาเอามาเพิ่มเติมให้ก็คือเลขที่บ้านของแม่เพ็ญ เลขที่บ้านจะเป็น 234 เนาะ แต่ว่าแม่เพ็ญว่างูเข้าบ้าน เลขท้ายมันต้องเป็น 2 แม่เพ็ญก็เลยเอากลับเป็น 432 ให้เนาะค่ะ FC เนี่ยค่ะ เพราะว่าเลขนามงูนามสัตว์อยู่ที่ลาวเขาเจ้าจะเป็น 3272 ค่ะ FC แม่เพ็ญอธิบายให้ฟัง FC จะเข้าใจบ่เนาะ นามสัตว์เขาเจ้าเอิ้นนามสัตว์อยู่ลาวเนาะค่ะจ้ะ จะเป็น 3272 แต่ว่าแม่เพ็ญบ่ได้เขียน 72 ใส่นี่ให้เนาะ นี่ค่ะ ได้เลขมีที่มาแล้วเด้อค่ะ อย่าลืมว่าเล่นได้ทั้งฮานอย ลาวพัฒนา แล้วก็เลขรัฐบาลไทยเด้อค่ะ นี่ค่ะ มาต่อของอาจารย์ไสวค่ะ อาจารย์ไสวให้มาวันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 8 ค่ะ ตัวประกบก็จะมี 2 3 4 9 6 นี่ค่ะ 2 3 4 เห็นบ่ค่ะ ตรงกับเลขที่บ้านของแม่เพ็ญเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสว แต่ว่าจับคู่อยู่ในนี่บ่มี ถ้า FC บ่มักที่ว่าอาจารย์ไสวจับคู่ให้ก็จับคู่เอาที่ตัวประกบได้เลยเนาะ เพราะว่าตัวประกบชอบมาด้วยกัน แล้วก็จับคู่ออกมาให้ค่ะ ชุดเน้นก็มี 00 03 04 06 ค่ะ ชุดรองสองคู่ก็คือ 08 และ 09 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของอาจารย์ไสววิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 8 เนาะ ตัวประกบ 2 3 4 9 6 อย่าลืมว่าตัวประกบชอบมาด้วยกัน และจับคู่ชุดเน้นให้มี 00 03 04 06 ชุดรอง 08 และ 09 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อกันเลยเนาะ อย่าชักช้าค่ะ เพราะว่ายังมีหลายๆ อาจารย์อยู่ มาต่อของที่แม่หลิวค่ะ ฮานอยรวมวันนี้แม่หลิวให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 ชุดเน้นก็จะมี 14 24 54 56 แล้วก็ 34 ชุดรองก็จะมี 27 31 51 ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้เนาะ ของแม่หลิวให้วิ่งรูดบนล่าง 4 กับ 5 ชุดเน้นก็จะมี 14 24 54 56 34 ชุดรอง 27 31 51 เด้อค่ะ นี่ค่ะ เอา ได้ฮานอยรวมแม่หลิวแล้วก็ไปต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกันต่อเลยเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 3 กับ 6 จับคู่นอยพิเศษ 39 32 69 62 นอยปกติให้มา 60 90 แต่ว่าแม่เพ็ญเขียนผิดเนาะ แม่เพ็ญบ่อยากลบก็เลยเฮ็ดเป็น 09 เนาะ เขียนเลข 0 ก่อน 9 ค่ะ แล้วก็ 63 93 นอย VIP ให้รูด 4 กับ 7 จับคู่ 44 47 74 77 ค่ะ นี่ค่ะ ฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง นอยพิเศษ 3 กับ 6 จับคู่ 39 32 69 62 นอยปกติรูด 6 กับ 9 จับคู่ 60 90 63 93 นอย VIP รูด 4 กับ 7 จับคู่ 44 47 74 77 ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ฮานอยรวมของแม่หลิวและฮานอยแยกของตาปากน้ำโพเนาะ ได้แล้วเตรียมตัวไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้ ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 จับคู่ 30 32 36 39 60 62 67 แล้วก็ 69 เด้อค่ะเนาะ ฮานอยรวมวันนี้ของตาปากน้ำโพให้มาวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 6 จับคู่ให้ 30 32 36 39 60 62 67 แล้วก็ 69 เนาะ ได้ฮานอยรวมตาปากน้ำโพแล้วก็ไปต่อที่ฮานอยรวมของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เมื่อวานนี้มีผู้ใดมานำอาจารย์แน่ ขอเสียงแหน่เด้อค่ะเนาะ แม่เพ็ญอยู่ในกลุ่มซะดอกเนาะ ผู้ใดอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ผู้ใดที่ขอแนวทางมา แม่เพ็ญก็ส่งให้ ผู้ใดมานำแน่ขอเสียง แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นแน่ เพราะถึงว่าแม่เพ็ญสิบ่ได้ลงยูทูบเนาะ เข้ามาให้กำลังใจเพิ่นนำเด้อเนาะ ส่วนของอาจารย์ต้อยนำโชคเมื่อวาน วันนี้ฮานอยวันที่ 2 วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 ค่ะ จับคู่ให้มี 64 46 38 83 84 48 58 85 เนาะ เลขวินก็จะมี 6 7 8 9 4 5 เนาะค่ะ FC นี่ค่ะ ผู้ใดที่ว่ามักเลขวินของเพิ่นก็เอาไปจับคู่เอาเองเนาะ ส่วนเพิ่นจับคู่ชุดเน้นให้ก็มีสี่คู่คือเก่าค่ะ กลับให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยรวมวันนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชค วิ่งรูดบนล่าง 7 กับ 8 จับคู่ชุดเน้นให้มี 64 46 38 83 84 48 และ 5885 ค่ะ ได้ฮานอยทุกเซียนทุกอาจารย์แล้ว เดี๋ยวพาไปต่อเลยค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ นี่ค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนากันเลยเนาะ ได้ฮานอยไปแล้วค่ะ ได้รัฐบาลไทยและฮานอยไปแล้ว มาต่อที่ลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ของแม่ลิ้ว ให้วิ่งรูดบนล่างวันนี้ 5 กับ 7 ค่ะ เลขเด่นมีให้เห็นก็คือ 5 6 7 1 2 3 เนาะค่ะ จับคู่ให้สามตัวบนก็จะมี 573 657 แล้วก็ 267 ค่ะ ชุดเน้นที่เพิ่นจับคู่มาให้ก็คือที่แม่เพ็ญวงกลมให้เนาะ ก็คือ 71 72 73 61 แล้วก็ 69 ชุดรองมี 57 65 67 58 กันเบิ้ล 11 22 66 แล้วก็ 77 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของแม่ลิ้ววันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 7 เลขเด่นมีให้เห็นก็จะมี 5 6 7 1 2 3 สามตัวบนมี 573 657 แล้วก็ 265 ชุดเน้นสองตัวก็จะเป็น 71 72 73 61 69 ชุดรอง 57 65 67 58 แล้วก็กันเบิ้ลมี 11 22 66 แล้ว 77 ค่ะ ได้ลาวพัฒนาของแม่ลิ้วแล้วก็ไปต่อกันเลยที่เลขเขาฝากมาเนาะ ตาปากน้ำโพเอามาค่ะ เลขเขาฝากมางวดนี้ ลาวพัฒนาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่สามตัวบนให้มี 127 617 เนาะ แล้วก็จับคู่ให้สองตัว ก็คือ 16 17 26 27 ค่ะ เลขเขาฝากมามื้อนี้เนาะ ได้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 2 จับคู่สามตัวบนก็มี 127 617 แล้วก็สองตัวก็มี 16 17 26 27 จ้า ได้แล้วเนาะ ของแม่ลิ้วและเขาฝากมา แคปหน้าจอได้หรือยังเนาะ ได้แล้วไปต่อกันเลย มาต่อที่ของตาปากน้ำโพค่ะ ลาวพัฒนา วันนี้ตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 เนาะ จับคู่ให้ 871 แล้วก็ 87 81 71 97 90 27 20 ค่ะ ลาวพัฒนาตาปากน้ำโพได้มาฝาก FC ทางช่องวันนี้เนาะ วิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 2 จับคู่ให้ 3 ตัวบนมี 871 2 ตัวบนล่างเด้อ มี 87 81 71 97 แล้วก็ 90 27 20 ค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ มาต่อที่ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชคให้มาวิ่งรูดบนล่างลาวพัฒนาวันนี้ 9 กับ 0 เนาะค่ะ 9 กับ 0 จับคู่ให้มี 91 92 93 03 19 02 99 แล้วก็ 00 เนาะ เลขวินก็จะมี 6 ตัวก็คือ 8 9 0 1 2 3 ค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ของอาจารย์ต้อยนำโชควิ่งรูดบนล่าง 9 กับ 0 จับคู่ให้มามี 91 92 91 20 93 03 แล้วก็ 19 02 99 00 เนาะ เลขวินก็จะมี 8 9 0 1 2 3 ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ยังบ่ครบเด้อค่ะ คลิปนี้เนาะ ยังมีอีกหลายๆ เซียนหลายๆ อาจารย์ เดี๋ยวติดตามต่อคลิปต่อไปเด้อค่ะ FC คลิปนี้ก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆ เซียน ทุกๆ อาจารย์ด้วย เลขจะเข้าจะหลุด ก็อยู่ที่กำลังใจจาก FC ทางช่องเด้อค่ะ วันนี้แม่เพ็ญขออวยพรให้ FC ทางช่องทุกๆ คนค่ะ แล้วก็เซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์จงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ โชคหมานร่ำรวย หยิบจับตัวใดไปซื้อไปต่อทุนก็ขอให้โชคให้หมานกันทุกคนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันแด่เด้อค่ะเนาะ อากาศร้อน จะกินอาหารอันใดก็ขอให้ระมัดระวังกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ